คำเตือน คลิปนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ ห้ามลอกเลียนแบบเด็ดขาด โอเค วันนี้มาพบกับ Fortuna Channel นะคะอยู่ฟ้า พี เจ แปดแปด กับเกมสล็อตโรม่าโจ๊กเกอร์ของเรานั่นเองนะจ๊ะ ทุนมือนี้หนึ่งหนึ่งหนึ่งสวยงามมาก อ่า ก็ตีว่าหนึ่งร้อยแหละท่านผู้ชม เออ ตีเป็นตัวเลขกลมๆไปเลย ทุนมือนี้ไม่ได้มากมายเลยนะจ๊ะทุกคนจะบอกไว้เลยว่าเล่นตามทุนนะ เออ ถ้าหมดก็คือปิดคลิปเท่านั้นนั่นเองนะจ๊ะ เพราะทุนเราแบบว่าน้อย โอเคจ้า เดี๋ยวตัด bet ไปก่อนเลยนะท่านผู้ชมตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาเลือกจำนวน bet กันนะ น่าจะตัดที่เก้าแหละท่านผู้ชม เพราะว่าเลขเก้าก็เป็นเลขมงคลไม่รู้เกี่ยวหรือเปล่านะ อ่ะพูดไปเรื่อยแล้วทีนี้ เออ จัดไปสิบเราแบบหมุน auto กันไปเลยทีเดียวขวา อ่ะ แจกันมาและองุ่นตกดอกนี้ยังได้ไปต่อนะจ๊ะ อ่ะ แจกันจ่อรอแล้วหรือว่าจะเป็นโลดี ยังไง โอ้โห โลมา โลมาดอกนี้ โอ้โห ดอกแรกของเรา โอ้โห ตัดต่อที่ เออ bet ที่หกนี้มันก็ดีนะท่านผู้ชมเมื่อกี้ไปแอบไปแตกแตก bet ลดนะ เออ มาดิจ้า เริ่มไปที่ bet น้อยๆก่อนแล้วก็แตกๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะท่านผู้ชม อ่า โอเค ไม่มีอะไร มีมานิดๆหน่อยๆก็ถือว่าให้โชคแล้วกันนะจ๊ะ อ่า ถ้าดูแล้วยังไง ยังไง โอ้โห โบนัสเข้าตัวเดียวแล้วดอกนี้ ขวานแตกแม่จ๋า แล้วก็ยังไปต่อกับองุ่น โอ้โห เจกันท่านผู้ชม คอมโบนี้ยี่สิบสี่ อุ้ย คูณสี่เข้าไปนะท่านผู้ชม หกคูณสี่เป็นยี่สิบสี่นะจ๊ะ เออ มาจัดกันต่อเลยทีนี้ อ่า เรื่อยๆของเรา โอ้โห มาแล้วจ้า โลดอกนี้กระแทกเข้าไปนะ อีกต่อ ต่ออีกไหม โอ้โห ไม่ต่อนะท่านผู้ชม ยังไม่ลื่นไม่ไหลพอ อ่า โอเค ก็ถือว่าดีนะสำหรับสิบรอบของเรานะจ๊ะ อ่า ทีนี้กดเองแล้ว ทีนี้ท่านผู้ชม โอ้โห มันเข้า มันเข้าคอมโบนี้รับมาสี่ โอ้โห แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็ฟันไปหลายตัว แต่ว่ารางวัลมันก็ไม่ ไม่ค่อยได้เพิ่มขึ้นเท่าไหร่นะท่านผู้ชม ก็ไม่รู้ว่าเกมเขาอาจจะปรับเปลี่ยนอะไรหรือเปล่านะสำหรับโรม่านะจ๊ะ โอเคนะ ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าโรม่าเนี่ยก็คือเกมที่แบบว่าก็ดีนะ ก็คือกด auto อะไรฟันไปได้เรื่อยๆเลยนะจ๊ะ อ่ะ bet ที่เก้าแล้วท่านผู้ชม อ่า มาแล้วจ้ะโลดอกนี้รับมาสาม คอมโบต่อไป โอ้โห ไม่ไหลท่านผู้ชมเอ้ย เออ มาโลมาสี่ตัวคอมโบนี้รับมาเก้าเท่าทุนกันไปเลยจ้าพี่น้อง อ่า แจกกันแตกดอกนี้แล้วสวยๆ คอมโบที่สองรับมาหก คอมโบที่สามว่ายังไง โอ้โห ยังยังไม่ถือยังไม่เข้าขั้นปังอุ้ยมามาแล้วสิงโตดอกนี้นะจ๊ะรับมาหกอ่ะเดี๋ยวนี้สิงโตก็จ่ายแบบว่า ราคาเท่าเท่ากับ เท่ากับตัวอื่นๆนะท่านผู้ชมอันนี้ก็ยังไม่ค่อยแน่ใจสักเท่าไหร่นะอ่าปกติจะเหมือนเหมือนรู้สึกว่าจะจ่ายแพงกว่านะท่านผู้ชมอ่ะวายมาดอกนี้เลยยังไปได้ต่อกับเลอนะจ๊ะเลอและแจกันสวยๆดวกดวกอุ้ยมาแล้วจ้ะพี่ชายรับมาอีกเก้า combo ที่สอง combo ที่สามว่ายังไงสะดุดหรือเปล่าโอ้โหสะดุดท่านผู้ชมสะดุดคือไม่ได้ไม่ได้ไปต่อนะไม่ไหลนะอ่าขอแบบจึ้งๆหน่อยพอสอนะจ๊ะเออเอาจัดให้จึ้งๆหน่อยนะโรมาโอเคแตก bet เป็นที่สิบสองและการสิบรอบไปเลยเลยโอ้โหวายสองตัวแบบนี้และแน่นอนต้องโดนแล้วจ้าสิบหกท่านผู้ชมเออ combo ที่สองไม่ไหลนะจ๊ะคือโรมาเดี๋ยวนี้ต้องเจอดอกใหญ่ๆนะท่านผู้ชมถึงจะบวกเยอะเออวายมาวายมาองุ่นมานะจ๊ะแล้วก็แจกันมาเอ้ยปันทุนของเราไปเรื่อยๆหมดก็ปิดคลิปนะโอ้โหน่าสงสารเสียจริงเลยเออวายมาแล้วดอกนี้โลยังมาองุ่นยังมา combo นี้รับมายี่สิบ combo ที่สองตัดต่อไหมโอ้ย คุณไม่ได้ไปต่ออ่าต่อไปนะจ๊ะอุ้ยโบนัสมาหนึ่งตัวท่านผู้ชมถ้าโบนัสสามตัวนี่รู้เรื่องกระเบื้องแตกเลยนะเออแจกันมาแจกันมาองุ่นตกรอแล้วอู้แต่ว่ามันหน้าไม่สวยเลยแถวที่สองไม่มีองุ่นเลยท่านผู้ชมวายมาดอกนี้และแจกันเออวายตกลงมาและเป็นโล่นะจ๊ะโล่นะจ๊ะที่ยังแตกโอ้โหปังปังปุริเยอีกแปดท่านผู้ชมโอ้โหเท่าทุนอยู่เลยนะอ่าแจกันมาขวานแตกดอกนี้ combo ที่สามรับมาหกหกสิบ เออมันจะต้องเจออ่า free spin เขาแล้วจะแม่จ๋ามันต้องเจอ combo แบบนี้นะถึงจะสะดุ้งนะท่านผู้ชมเออ free spin รอบที่ห้าโอเคอุ้ยอุ้ยโลอุ้ยเจ็บเจ็บเลยจุกจุกอ่าเรามาอีกแปดท่านผู้ชมสิบ free spin โอเค very good ดีงามพระรามเก้าจัดให้รู้เรื่องกระเบื้องแตกจัดไปชุดใหญ่ไฟกระพริบนะจ๊ะสำหรับบุฟเฟ่ free spin ของเราสิบรอบไม่รู้ว่าเขาจะแตกให้เราหรือเปล่ากับ bet ที่สิบสองของเรานะจ๊ะอ่าเริ่มกันเลยดอกแรกโอ้โหมาแล้วจ้าฟันโบนัสเข้าไปอีกหนึ่งตัวอ่าแจกันตกรอแล้วอุ้ยแต่ก็ไม่มีอะไรอ่ารอบนี้มากับองุ่นนะจ๊ะอุ้ยแต่นะไม่สวยไม่น่ามีอะไรได้แตกต่อนะท่านผู้ชมจริงๆด้วยโอ้โอเค ก็ อ่านเกมออกเลยนะว่าอะไรหน้าไม่สวยมันก็ไม่เข้าอยู่แล้วว่า combo ไหลๆมันไม่ค่อยมีนะอ่าโอเค โอ้มาแล้วนะจ๊ะขวานแล้วก็องุ่นดอกนี้รับไป เออวายยังมากับองุ่นดอกนี้ combo ที่สองรับไปอีกแปดท่านผู้ชม combo ที่สามว่าไงยัง ยังไม่มีอะไรจ้ะอ่าโอเค ตอนนี้ก็เกียร์มาร้อยสี่สิบแปดจะได้เพิ่มมากกว่านี้ combo นี้ยี่สิบ combo ที่สองรับมาแจกันอีกสิบสอง combo ที่สามว่ายังไง combo ที่สามวายมาองุ่นมาดอกนี้แล้วจะต่อไม่รอแล้วนะสิบหกท่านผู้ชม combo ที่สี่โอ้โห นึกว่าไหลลื่นไหลยาวนะท่านผู้ชมเออถ้าโจถ้าตัวโรมาเองเนี่ยเกมโรมาเองเขาจัดอ่าเริ่มมาวายมาถ้าโรมาเองเขาจัดแบบว่า free spin ในรอบ free spin ก็ดีนะเออแต่ว่าแค่นี้คือเขาก็ก็แตกแล้วนะท่านผู้ชมสำหรับคนทุนน้อยๆอย่างเรานะจ๊ะอ่าจัดไปจัดต่อเลยดิเออเอาให้รู้เรื่องกระเบื้องแตกบานปลายบายปลายบานขึ้นไปเลยอ่าอุ้ยแหกแล้วท่านผู้ชมทั้งแหกทั้งแตกแบบนี้นะจ๊ะโอ้ยรับรองได้อยู่ยาวหน่อยจ้ะโอ้โห combo นี้เจ็ดสิบสองหวานเจี๊ยบ ชอบที่สุดชอบไปที่สุดค่ะพอสอเออมาอีกแล้วแจกันดอกนี้แล้วยังได้ไปต่อกับโลโอ้โห องุ่นตกลงมาอีกสวยจะพี่สวยพูดเลยพูดตรงนี้เลยนะจ๊ะอู้องุ่นเก็บทุกเม็ดนะจ๊ะอู้แจกันหล่นจอรอแล้วโอ้โหแต่ดอกนี้ต้องหล่นมาอยู่แบบ ประมาณข้างล่างๆหน่อยอ่า รับมาสามร้อยสิบหกนะจ๊ะยังได้ไปต่อกับโอ้โหโลมา combo นี้ก็เข้าสู่การหมุนหลักของเราแล้วนะท่านผู้ชมเออจัดต่อไม่รอแล้วนะอุ้ยองุ่นดอกนี้ฟันมา combo แรกแปด combo ที่สองแจกันจ่อรอแล้วอุ้ยแต่มันยังเข้ากับองุ่นอีกห้าตัวยี่สิบสี่ท่านผู้ชมโอ้โหหนึ่งเท่าตัวเลยนะวายโอ้โหวายวายกระแจกันนะผู้ชมสวยงามพระรามเก้าโอ้โหจัดต่อไปดิเออหกสิบสี่ให้มันรู้ไปให้มันรู้ไปโอ้โห ชุดใหญ่ไฟกระพริบอีกแล้วนะจ๊ะมาดอกนี้สี่นะทุกคนโอ้โห มาแตกเบ็ดแล้วเป็นสิบห้าแล้วกันสิบห้าแล้วกันนะจ๊ะอ่าสักสิบรอบบุตรโอ้โหดอกแรกมาก็เฮงเลย combo แรกหนึ่งร้อยรับทรัพย์ดีครับปุ๊บปั๊บรับโชคอย่าไปรอเออจัดกันต่อเลยนะจ๊ะอุ้ยกับ bet ที่สิบห้าของเราโอ้โห มงกุฎน่าจะโดนมากเลยนะอ่า โอเคอุ้ยขวานแตกและองุ่นหล่นทับดอกนี้ก็แตกแน่นอนนะอ่า bet ที่สามสิบเข้าไปแล้วนะท่านผู้ชมเออโอเคมาจะมาแจกันยังมา free spin เข้าหรือเปล่าขวานจอรอแล้วนะขวานจอรอแล้วลุ้นขวานอย่างเดียวแถวแรกอึ๊บโอ้โหไม่มีไม่มีไม่เป็นไรโอ้โห combo นี้ก็แปดสิบแล้วนะท่านผู้ชมโอ้มามานะจ๊ะอุ้ยอุ้ยอุ้ยนึกว่าโบนัสเขาอ่ะวายดอกนี้แซบแซบจ้ะแม่จ๋าแซบอิลีเด้อเออแจกันยังแตกยังแตกแล้วมงกุฎว่ายังไงมงกุฎยังไงจ๊ะโอ้โห มงกุฎไหลลงมาช่องไหนก็ ก็ไม่ได้อยู่ดีนะท่านผู้ชมอ่ามาแล้วโลดอกนี้ร้อยห้าสิบ combo นี้จุกจวกหวานหวานอุ้ยชุดใหญ่ไฟกระพริบเออ combo เดียวฟาดไปร้อยห้าสิบฟาดแน่ๆนะท่านผู้ชมอ่ามาแล้วจ้าดอกนี้รับมาอีกยี่สิบอีกสิบเท่านั้นท่านผู้ชมจะเท่าทุนโอ้โหอ่าไม่เป็นไร stack bet เป็นสี่สิบห้าสิบรอบแล้วนะ สิบรอบแล้วแตก bet ขึ้นนะท่านผู้ชมถ้าไม่หมดซะก่อนนะโอ้ย combo นี้สวยงามร้อยสามสิบห้าจะแม่จ๋าแล้ววายโอ้โหไม่มีตัวยืนจริงๆก็ต้องยอมเขาแหละนะอ่า โอเคโอเคโอ้โหขวานแตกดอกนี้องุ่นพวงสวยๆงามๆเม็ดใหญ่เม็ดโตเอ้ยและยังแจกันลายปะนี้อีกท่านผู้ชมเอ้ยยังไงต่อจ๊ะโอ้โห ไม่เสียใจที่ได้เสีย bet นะทุกคนอ่ะโอเคมาแล้วจ้า ดอกนี้แจกันมาอุ้ยวายมาวายมาองุ่นมานะท่านผู้ชมอุ้ยแล้วยังไงเด้อสูยังไงกันต่อโอเคคลิปนี้เบิ่งเบื่อความบันเทิงเท่านั้นเด้อสูเด้อโอ้โห สองแถวจะไปหกสิบ รับมาชุดใหญ่ๆแล้วกันรับมาชุดใหญ่ๆแล้วกันอุ้ยแต่มงกุฎนี้ก็ เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมานะท่านผู้ชมไม่ค่อยเห็นหน้าเห็นตาสักเท่าไหร่นะเออขอ combo ใหญ่ๆแล้วก็เดี๋ยวจะไปเลยนะทุกคน อ่า combo ใหญ่ๆแล้วก็ บวกจุกแล้วก็พอนะท่านผู้ชมแต่ว่าตอนนี้ยังไม่มาอา bet ที่เจ็ดสิบห้าไปเลยแล้วกัน เจ็ดสิบห้ายังไงจ้า combo นี้รับมาเท่าทุนโอ้ยฟันองุ่นอีกฟันองุ่นนี้คือกำไรกำไรไปแล้วจ้ะแม่จ๋าอู้หูรับมาอีกห้าสิบหวานๆ combo ที่สามยังได้ไปต่อกับ ขวานของเราคขวานอุ้ยอุ้ยสิงโตโอ้โหเกือบไปมันทำเข้ามาทำไมแถวสองว่าแถวแรกไม่มาว่า อ่าจัดต่อไม่รอแล้วนะโอ้โหขวานขวานเกือบไปนะจ๊ะเออมาวายสองตัวแบบนี้แล้วสวยๆ combo นี้หนึ่งร้อยยังไงจ๊ะพี่ชายโอ้ยังได้ไปต่อกับโลอีกเจ็ดสิบห้าท่านผู้ชมมา เอาให้สุดปังปุริเย่ไปเลยนะจ๊ะเออมานะจ๊ะตอนนี้นะโอ้โหกดเองไปแล้วที่เจ็ดสิบห้าของเราเออมาแล้วเจอกันดอกนี้ละมาโอ้โหไม่มีตัวสวยๆที่รอเลยนะท่านผู้ชมมีแต่โล่แต่ก็คือไม่ตกขวานแตกขวานแตกแท้แน่นอนเด้อสู่ตะเจกันโอ้โหเจกันทำไมไม่แตกวายมาแล้วจ้าเจกันมาแตกเอาดอกนี้แล้วมงกุฎว่ายังไงมงกุฎว่ายังไงอุ้ยมงกุฎสี่ตัวดอกนี้รับมาร้อยห้าสิบจ่ายแพงนะท่านผู้ชมวายวายและขวานและก็โล่อีกโอ้โห combo สี่มาเธอสาธุอ่า combo สี่มาจริง free spin เข้านะที่ bet เจ็ดสิบห้าของเรามาดีครับก็มาดีครับเดี๋ยวน้องจัดให้ชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยครับเออดีงามที่สุดมา combo แรกวายมาเจกันมาอ่าเป็นโล่นะท่านผู้ชมโอ้โห ฟันไปสี่ตัวดอกนี้โอ้ย free spin อีกสองรอบวายมาโอ้โหดอกนี้ครึ่งแผงกว่า พูดเลยว่าครึ่งแผงกว่าแตกอีกแล้วจะขวานแม่มาแม่มาแล้วนะจ๊ะอุ้ยวายกับโลเกือบไป ขวานไม่น่ามาเลยนะท่านผู้ชมเออยังไงองุ่นดอกนี้สวยๆระมายี่สิบห้านะจ๊ะฟัน combo เรื่อยๆของเราดอกนี้ระมาอีกห้าสิบท่านผู้ชมเออ จะเห็นได้ว่าแบบว่าถ้าเราทุนเยอะมันก็จะมีโอกาสได้เยอะมากกว่าใช่ไหมท่านผู้ชมถ้าเวลาแตกอ่ะอ่ะโอเคแต่ ตอนนี้อีกร้อยห้าสิบท่านผู้ชมโอ้ยแล้วโลจ่อล้อแบบนี้ไม่รอดบอกเลยไม่รอดลูกนะจะแหกแล้วแน่นอนนะท่านผู้ชม เออทั้งแตกทั้งแหกบอกเลยนะจ๊ะอ่าฟาดมาทั้งหมดเจ็ดร้อยห้าสิบเป็นโอ้โหบวกพันทุกคนทุนหนึ่งร้อยบวกพันโอ้โอเคสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ Fortuna ด้วยนะจ๊ะบ๊ายบายจ้าทุกคน